ค่ะวันนี้นะคะได้ทำคลิปที่อยากทำมากเลยนั่นก็คือ What's in my camping car นะคะ ก็คือ การไปแคมปิ้งครั้งหนึ่งเนี่ยเราเอาอะไรไปบ้าง เดี๋ยวจะรู้ว่าเหมือนจะไม่เยอะแต่เยอะ <laughs> นะคะ เดี๋ยว รอดูสักครู่หนึ่ง แรกนะคะ ไปสองคืนก็จะเป็นลังใส่ของ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทำกาแฟ แล้วก็พวกจานชามช้อนต่างๆนะคะ ก็ จะเก็บรวมเอาไว้ในนี้เวลาค้นมันก็จะง่ายนะคะ ก็อันนี้เป็นหนึ่งสิ่งที่เอาไว้ใส่เฉพาะอาหารเลยสำคัญมากก็คือเป็นตะเกียงนะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นในการไปแคมป์มากๆเลยนะ แล้วนอกจากตะเกียงเนี่ย อีกส่วนหนึ่งก็คือที่ต้องติดตัวเลยก็คือไฟฉาย ค่ะ อันเนี้ยเผลอๆต้องมีประมาณสองอันเพราะว่ามาสองคนเนาะผลัดกันใช้ อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าทริปที่แล้วเนี่ย มันเป็นทริปที่ร้อนมากนะคะ เราก็เลยต้องไปหาพัดลมมาซึ่งได้มาคนละอัน อันนี้ก็คือเป็นเสี่ยวมี่ทั้งสองอันเลย อันนี้ปกติใช้ที่ทำงานเป็นแบบรุ่นชาร์จไฟ ซึ่งมันโอเค เพราะว่าเวลาเราไปแคมปิ้งเนี่ย ส่วนมากเราก็จะมีไฟใช้เนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องติดสมัยนี้คือ ถ้าไม่ใช่แค่หน้าหนาวแล้วบ้านเรามันเป็นเมืองร้อนเนี่ย พัดลมชาร์จไฟสำคัญมากในการเอาไปแคมป์ ลำดับถัดมาก็จะเป็นโต๊ะนะคะ ก็คือเป็นของ Coleman เป็นโต๊ะที่เอาไปกางเวลาเราไปแคมปิ้งเนาะ อันนี้หนึ่งอัน ไป ส่วนต่อมาเป็นสองชุด ก็คือเป็นชุดเก้าอี้ ชุดเก้าอี้นั่งนะคะ สองอันสำหรับสองคนนะคะ ส่วนถัดมาก็คือเป็นเต็นท์นะคะ ก็คือเป็นเต็นท์สำหรับนอนสองคนนะคะชุดนี้สำหรับ สองอันถัดมาก็คือเป็น ground sheet ซึ่งเราใช้เป็นผ้าใบในการปูพื้น แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นตัว flysheet สำหรับกันฝนกันลมนะคะ ก็คือตัวนี้ สองอันนี้เป็นตัวรองนอนนะคะ ก็ เดี๋ยวจะมีรีวิวให้ดูว่ามันใช้งานยังไงนะคะ ก็พับออกมาแล้วเหลือไซส์แค่นี้สำหรับสองคนคนละชุด ก็จะมีที่สูบลมสองฝั่ง ที่สูบลมจะมี ใส่ได้สองฝั่งนะคะ ฝั่งด้านหน้า ซึ่งด้านหน้าด้านเดียวก็นอนได้เลย อีกด้านหนึ่งก็คือจะเป็นด้านหลังนี้ต้องซื้อแยก อันนี้จะใช้กรณีที่เรามีตัวนี้แยกต่างหากก่อนนะคะ ก็คือวิธีการก็คือ สองส่วน เอา ใส่เข้าหากัน เสร็จปุ๊บ ตรงนี้ ตรงนี้ เราก็คือเอาลมเข้า แล้วก็เป็นการดัน ลมเข้าอย่างนี้ ชุดที่หนึ่ง แล้วก็ทำเหมือนเดิมอีกทีหนึ่ง ตรงนี้มันก็จะเริ่มซึม ในฐานะที่แรงไม่มีนะคะ เราก็ต้องใช้ผู้มีแรง เป็นคนทำ ก็จริงๆแล้วฟูกอันนึงใช้ปั๊มก็ประมาณสัก ห้าครั้งก็ได้แล้วนะ นี่ แล้วมันก็จะเริ่มแบบ ใช้ได้แล้ว อันนี้คือสำหรับหนึ่งอัน
ต่อเหมือนกัน ก็คือใช้วิธีเดียวกันนะคะ อันนี้ดูผู้ชำนาญที่ไม่ใช่เรา ปาบปาบปาบแล้วก็
อันนี้เป็นเตาแก๊สนะคะสำหรับเป็นเตาแก๊สปิกนิกใช้แก๊สกระป๋องนะคะ ก็คือซื้อ ทีเดียวใช้ได้หลายครั้ง แล้วก็หลักๆก็คือ อันนี้เป็นอุปกรณ์สำคัญอีกอันหนึ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะมีกันแล้วรอบนี้หามานะคะ นั่นก็คือรถสำหรับเข็นของ เพราะว่าบางที่เนี่ยเขามีรถเข็นให้เรา แต่ว่าบางที่ไม่มีเนาะเราจำเป็นต้องขนของซึ่งไปสองคนบางทีมันเดินหลายรอบเราก็จะ ซื้อตัวนี้มาแล้วก็เดี๋ยวพับมันเป็นไซส์เล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่รถเราลำดับถัดมานะคะ ก็คือเป็นเสมือนตู้เย็นเคลื่อนที่นะคะ นั่นก็คือถังน้ำแข็งนะนี่ ข้างในเนี่ยก็จะมีทั้งที่เป็น ทั้งน้ำแล้วก็ของสดต่างๆสำหรับสองวัน คือตอนขามาเนี่ยน้ำแข็งก็คือท่วมหมดเลยนะ แล้วเราก็แช่ทุกอย่างเอาไว้ผักก็ยังมีนะคะ ข้างในก็ อเนกประสงค์ดีหนักนิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้ของที่เราจำเป็น จะต้องใช้นะคะ นอกเหนือแล้วก็นอกเหนือจากอุปกรณ์พวกหมอนต่างๆ ผ้าห่มแล้วก็กระเป๋าเสื้อผ้าเนาะ ก็เดี๋ยวต้องจัดเรียงให้เข้าที่นะคะ แล้วก็ เดินทางกันเลย